สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวร้านไทยครับผม
นี่เป็นร้านไทยในไต้หวันครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวครับพี่น้องข้าวเหนียวครับ
บ่าวยโสครับเป็นพามาเที่ยวร้านไทยมื้อนี้
โอ้ข้าวเหนียวไทยก็มีตัวหัน
นี่
นี่สอบผู้ใดบ่เคยสอบ
นี่ครับนี่ข้าวเหนียวไทย
นี่สอบสอบฮาโล
ร้านสมประสงค์ครับพี่น้องครับ
นี่ข้าวเหนียวไทยครับนี่เป็นร้านไทยในไต้หวันซื้อซื้อร้านยังไงก็บ่าวยโส
สมประสงค์ครับผมร้านสมประสงค์
สมประสงค์ครับผม
โอ้ยแต่สอบก็เราเลย
เบาแก้มดึงหัวนะครับพี่น้องครับ
ของเขา ให้เออ
อันเฮ็ดเฮ็ดลุหลายเทื่อนะครับหวดไทยประดิษฐ์เพิ่น อย่าบอกอยู่
บ่าวเกียมเฮ็ด เฮ็ดหวดรู้พี่น้อง เฮ็ดหวดรู้เฮ็ด แก๊สเบิดก็มีเขาวันศุกร์ ทิปเขาก็ก็งามอยู่พี่น้องก็ซ้ำนั่นแหละครับแต่ว่า
จักบาทนะเบิ่งเรียกราคาดูเบาเก่ง
นี่ครับ
ของเขาก็มีเลยเด้
เจ็ดสิบห้า
ได้ได้ราคา ราคาใช่โอ้นี่นี่นี่ครับ สมสมเจ็ดสิบห้าเหรียญครับ
นี่ว่าที่
มามาครับ
วัดอะไรวัดแดก
มันมากก็สิมีของ บ้านเฮานะพี่น้องที่เขารับนำเขาเข้ามาครับ นี่เป็นของบ้านเฮา มีครกมีสาก บรรยากาศจะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆร้านทรงไหมพี่น้อง เป็นคล้ายๆร้านทรงร้านอย่างนี้แหละครับ
เบาแก้มเอาเกือบเด้อว่าคือว่าขาดเกือบอ่ะ นี่ดินี่ดิ
รองเท้ารองเท้าเตะ เพิ่นนี่ทายบ่เนาะมัน บ่หยังดอกติ
ตัดดอกตัดดอกเอาตัดดอกที่ใดพี่พี่พี่
เป็นพวกเกิดซุปเกิดอะไร
อย่ายอมผมอย่าหยังครับพี่น้องมีครับครบท่าน นี่เป็นบรรยากาศ ร้านไทยครับ เงินออกพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้
มา มาส่งเงินพร้อมครับ
มาส่งเงินอยู่ร้านไทยครับมื้อนี้ส่งเงินแล้วก็สิซื้อของ กลับไปตุนไปเป็นเสบียงของเดือนต่อไปครับผม ผงซักผ้า
ประเด็นใส่ใจวะ มันสร้างช่วยผมแน่
นี่ บ่าวเก่งก็มาเป็นเทื่อแรกครับมากับทีมงานบ่าวยโส มีบ่าวยโสบ่าวเกียมบ่าวเก่งครับสามหนุ่มสามมุม
สามหนึ่งสามหนึ่งครับพี่น้อง
ทีมงานบ่าวยโสนะครับเนาะ ลูกหลานอิสานพลัดถิ่น
ปลาแดกปลาไล่ครับปลาปลาแดกอยู่ใส่เนาะ
นี่ครับ กำลังเสกเครื่องครัวครับ
ช่วงนี้นะนี่นี่นี่
โอ้นี่นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับตอนนี้คือหาปลาแดกครับพี่น้อง
ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ
บ้ง นี่ครับห้าสิบห้าเหรียญครับผม
ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดก
บ้านเฮาอยู่ไกลปานใดก็สร้างครับพี่น้องขาดบ่ได้แม่นปลาแดกเด้อ
ขาดไม่ได้กับแม่นี่นะพวกเรา
เอายังอีกเบาแก้ว
เบาแก้มนี่ น้ำจิ้มไก่ครับอยากบอกเพิ่นนี่กินหยังก็ได้แต่ว่าขาดน้ำจิ้มไก่ตายครับเพิ่นนี่
ซีฟู้ดก็มีนี่
น้ำใหม่เด้
เอาไปยัง
โอ้น้ำใหม่เดี๋ยวจะพาไปปีนภูเอา
เอาเบาแก้ว
โอ้ใส่หัวหัวที่บ่รู้บ่โอ้ตะกร้าก็มีเด้อล่ะ
กล้าบ่ใส่ครับพี่น้อง
กะทิกะทิ
เอาไปเก็บ
ใจเย็นๆครับคิดเบิ่งดีๆ
พริกแกงครับพี่น้องครับ
พริกแกงครับ
พริกแกง
โอ้
มันกี่เดือน
แป้งชุบแป้งทอดครับเอาไว้ไปทอดปลาเนาะเบาเบาแก้ว
เออเอาไป
แม่นครับแม่น
ใส่ไปใส่ไปเลย
นี่ครับ
สุรส
สุรสห้าห่อบางไงครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง
บ่ม่อมเดือนนก เอาไปอีก
สุรสไปครับสุรสครับ
เออนั่นล่ะ
อีเมสุรสไทย
สุรสไทย
สุรสไทยก่อน
นั่นครับสุรสไทยครับ
อุดหนุนของไทยครับพี่น้องครับ
ตั้งเลย
มะขามเปียก
แดกเป็นถุง
เมาแกมเมาแกม เอามะขามเปียกนั่น
โอ้ซื้อไปห่อบักไงมึง
ของไงนึง
แม่นละดิ กะปิ
ปีกินบ่เป็น
กะปิบ่เอาครับเอาแกมบ่กินนะ
รสรสดีมีบ่
ตัวนี้
มีมี
พ่อบ่
เยอะแยะ
มีครับ เอาบ่เบียร์
ลุยไปก่อน
นี่ครับเบียร์สร้างสร้างให้ครับพี่น้องครับ มีทุกอย่างครับ นี่เป็นบรรยากาศมาส่งเงินนำครับพี่น้อง แล้วก็มาซื้อของ ไปไว้ใช้สำหรับเดือนต่อเดือนครับ
สบาย
นี่ขาดอะไรเป็นเบาแจ่มใบแล้วครับเมื่อกี้นี่ เบาแจ่มเพิ่นใบออกมานี่คือของมันขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ก็ส่งมาจากไทยครับผมมาส่งครับยี่สิบบาท ทั่วดินอบครับ นี่บักขามเพชรบูรณ์ครับ ขามหวานเพชรบูรณ์
มึงมึงต้องกินมึงต้องกินมึงต้องกิน
เบิ่งแนวกินมัน
ปลาหวานบ่
ได้หัวเราพอใจแล้ว
โอ้เสือชุดกีฬาก็มีตัว
เดี๋ยวมันใส่แล้วเราเยอะ
ไม่ต้องบอกราคาไหม
สุดกีฬา
งามอยู่เดี๋ยว หาเงินได้หลายกันครับพี่น้อง งวดนี้ บ่ทันเป็นไทยครับเดือนหน้าเป็นไทยแท้
วันนี้ยังบ่ทันเป็นไทยบ่าวยโสเพิ่นว่ามา ได้สามเดือนแล้วครับบ่าวยโส
นี่สิ
บ่าวเก่งมาเดือนนี้เป็นเดือนเดือนครึ่งครับได้เดือนครึ่งเงินออกเดือนหนึงก็ดี
เอาอย่างไรล่ะเกี่ยว
นี่ยังกินสดๆครับ
แนวกินแรงมัน
ไปเบิ่ง
แนวกินแรงเด้อครับพี่น้องครับ
กำลังสองหนุ่มสองหนุ่มครับบ่าวเข็มกับบ่าวยโสมันกำลังเลือก
ราคา
อ่านี่ยังนี่ยังตาราง
ของสดครับ
ตารางใช่ไหม
นี่
เป็ดครับ
นี่เป็นตู้ของสดครับพี่น้อง
เป็ดกับเบาแก่ครับ
แข็งเนี่ย
อิหยังบ่บ่รู้
คือซื้อไปสต็อกไว้เป็นเป็นของสต็อกเดือนต่อเดือนนะพี่น้อง
ปลาดุกครับ ปลาดุก จักบาทครับบุญ
แข็งเลย
เอายังไปกินนี่เปล่าแก
จากแก้ว
ระดับบ่าวยโสเพิ่นว่าบ่กินปลาตู้แช่ครับ
บ่กินครับปลาดุกนะ
ปลาตู้แช่เพิ่นบ่กินครับ
ก็จะเป็นเฝ้ากลับไปแวะตลาดวะ เนาะ แม่นบ่
แม่น
แม่นครับ <laughs> เอามาถามแอดมินแอดมินก็สิบอกว่าแม่นครับ
เอาบักเน่าหนึ่ง
เฮ้ย
เอาครับพอดีบ่าวยโสเพิ่นพ่อเท่านี้ครับ
สร้างว่า
นี่เป็นบรรยากาศครับพี่น้องครับ คนไทยต่างแดน มาตุ้มมาห้อมกันอยู่ร้านไทยมือส่ง ส่งเงินกลับบ้านครับจากการทำงานเมื่อยล้ามาเป็นเดือนก็มื้อนี้ก็ได้มาตุ้มมาห้อมกันส่งเงินกลับบ้านอยู่ร้านไทยเนาะพี่น้องเนาะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
เนี่ยอันนี้ครับ อันนี้ครับอันนี้ครับนี่ครับ
พันหก
เรือช่องบ่าวยโสอิสานพลัดถิ่นนะครับนี่เจ้าของช่องเพิ่นครับผม
ของสองยี่พี่อันนี้คุณแม่ค่ะ
ครับ
คุณแม่ขา
พอดี
ปลากินได้
บ่าวยโสเพิ่นมาพ้อ
บ้านใกล้ๆกันล่ะ
อีแม่ครับบ้านใกล้ๆกันอันนี้เป็นอ้ายเป็นไส้
ราศีสไลด์
ครับอ้าย มื้อนี้มาส่งเงินเนาะ เงินออกเพิ่นอ้ายเพิ่นก็มากินเบียร์กินไวน์กินหยังกันตามภาษาล่ะครับ มันม่วนมื้อเงินออก
ลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนเอาเงินก่อน
อันนี้ อันนี้บ่าวยโสเพิ่นพ่อแม่ บ้านใกล้กันพะนะเพิ่นว่า มาเที่ยวมาหยัง อันนี้เป็น กำลัง เคลียร์บัญชีครับพี่น้อง นี่เป็นบัญชี ส่งเงิน ง่ายๆเรา นี่เป็นเบาเกียมครับเกียมบัญชีมื้อนี้เบาเกียมออกหนักครับ เบิ่งซองเงินท่านได้เกียอยู่พี่น้อง เบาเกียมเรานี่มาทานก็ครับ
แม่แม่เลี้ยงว่าท่านถึงเลขท่าน
โอ้แม่
กินหยังกินหยังมื้อนี้แม่เลี้ยงเต็มที่ไปเอาเบี้ยมาบอกหนึ่งลูก
แม่ถือเลขครับ
ปวดหนา
ไปเอามาเลย
เบียร์มาบอก
ไหนมันไหนมันไหน
เอามาบอกหนึ่ง
ครับ
บอกหนึ่งกินกินมาเบิดห่อเมื่อ
นี่ครับแม่ให้มาพันสดๆเลยครับพี่น้องครับ เบียร์บล็อกหนึ่งครับ
โอ้ยอยู่ในหุ่นยังเย็น
นี่ครับบล็อกหนึ่งแต่ว่าที่ไปขออยู่ข้างในมันค่อยจังเย็นมาซั่นว่า โอ้เบิ่งบ่าวยโสเพิ่นนำเงินครับบัดทีนี้ นำเงินออกบ่าวยโสเพิ่นนำเงิน
เลขว่าท่านได้คิดด้วย
ค่าเลขครับ
การเลขว่าท่านได้คิด
เดี๋ยวรอดใช่
การเลข
ไป
แม่ดึกหลายวันไหนครับแม่
ได้เหรอ
พูดละเงินไปแสนแสนสี่
โอ้เงินเป็นแสนครับ
ตายเลยเด้อ เจ้เอ้ย
โอเคจะคุย
นับแล้วยืมยืมเนี่ย
อันนี้มือใส่นี่ใส่สินครับพี่น้องพี่น้องไทยเฮา
มัน
เอ้าเบาเกียมมาใส่เนาะเบาเกียมเนาะ นักเกียมน้ำเบาเกียมโอ้บ่เย็น บ่าวยโสครับกำลังนับเงินให้เท่าแม่ครับ แต่แม่กินไว้
ทีเดียวแสนเอ็ดครับอยู่นี่แสนเอ็ด แสนแสนเอ็ด
เท่าไรกับบ่าวยโส
แสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ด
นะครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นครับใจเย็นเพราะว่าถ้าเสียงมันดังมัน
หนึ่งแสนหนึ่ง ไม่เป็นไรมันถ่ายทอดสด เอาแต่นักเลงไม่ก่อนนี้ก่อนนักเลง ถ่ายทอดสด
ไปแล้วครับ
ต่อต่อตัดต่อเลย
ครับเดี๋ยวผมไปต่อเขา เคลียร์เงินเลขกัน
มันหมามัน
น่าจะแล้วนะครับ น่าจะแล้วแล้ว
สองแปดนี่เมียมันมันถอด
เบิ่งไปครับบรรยากาศที่นี่บ่าวยโสกะจะได้ขอตัว ไปตลาดสดครับพี่น้อง
เป็นมือขวาแม่ก่อน
อ๋อเป็นเมื่อขวายแน่
เป็นมือขวาแม่ครับ
วันนี้มือเดียวขอตัว หาพัน
เอาเบาเก็มมาเถอะนะเบาเก็มนะ เบาเก็ม
เก้าห้า
ไล่ไล่ไปโหลดลูก
ที่ท่านตลาดสดบ่ล่ะจัน
ว่าปิดนี่ก็ได้ปิดคลิปนี่ก็ได้
โอ้พอดีครับเอาพอดีให้บ่าวยโสปิดคลิปครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หนาครับพี่น้องวันเสาร์ครับเดี๋ยวเราโทรไปหาปลาเนาะ
ขอโทษ
วันนี้ ลาไปก่อนครับกับแม่ครับสวัสดีครับ
อัน บักส่งอันลูกพี่ว่าอนุมัติเรื่อง